สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาปลูกหัวผักกาดหรือว่าหัวไชโป๊อายุการเก็บเกี่ยว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน หัวไชโป๊จะชอบแดดจัดค่ะ ก็รองก้นกระถางด้วยใบไม้สดหรือใบไม้แห้ง เห็นก้นกระถางไหมคะ ดูรูกระถางใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็เยอะมากนะคะ รองก้นกระถางด้วยใบไม้สดหรือใบไม้แห้งเพื่อป้องกันดินไหลออก และเพื่อเป็นการระบายน้ำปรุงดินนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน หนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดนะคะ แล้วก็รองก้นด้วยเปลือกไข่ เปลือกไข่จะมีกำมะถันอ่อนๆ ช่วยไล่ศัตรูพืช แล้วก็เพิ่มแคลเซียมให้กับหัวผักกาดของเรา ใส่ดินลงไปให้เต็มนะคะ ให้เต็มปริ่มเลย เพราะว่าในอนาคตใบไม้สดก็จะยุบตัวลง จะไม่มีปัญหาเรื่องดินล้นกระถางนะคะ จะยุบตัวลงประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ ใส่ดินให้เต็มเลย ปกตินะคะ แม่มะลิซ้อนดูในฉลากของถุง การปลูกหัวไชโป๊หรือผักกาดหัวเนี่ย ปลูกระยะห่าง ห้าสิบ เซนติเมตร แต่นี่กระถางของแม่มะลิซ้อนนะคะ เป็นกระถาง สิบสอง นิ้วเอง แล้วก็ปลูกประมาณ สิบ หัว ปลูกประมาณ สิบ เมล็ด ก็จะถี่มาก ถ้าถี่ขนาดนี้หัวน่าจะเล็กนะคะ เล็กก็ไม่เป็นไร ก็ปลูกไป ก็กินใบด้วยก็ได้ กินหัวด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าหัวไชโป๊หรือผักกาดหัวเนี่ยกินได้ทั้งใบ กินได้ทั้งหัวค่ะ ใช้นิ้วจิ้มลงไปประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ อย่าเกินหนึ่งเซนติเมตรแล้วก็กลบ หลังจากนั้นก็รดน้ำ หัวไชโป๊หรือผักกาดหัวจะชอบแดดจัด พอรดน้ำเสร็จไปวางไว้กลางแจ้งเลยค่ะ ไม่ต้องวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ จะงอกง่ายผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ มาดูกัน นี่เห็นไหมคะ หัวไชโป๊ผักกาดหัวงอกแล้ว การบำรุงนะคะ ก็พรวนดิน แล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพจากหน่อกล้วย เพราะว่าจะป้องกันแมลงแล้วก็ให้ลำต้น และหัวแข็งแรง หลังจากนั้นก็บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมนนมสด จะช่วยบำรุงให้หัวโตเร็วๆ แล้วก็ลำต้นสวย ใบสวยโตเร็ว เพราะว่าจะกินทั้งใบแล้วก็กินทั้งหัว การลดน้ำหมักชีวภาพหรือ ลด ฮอร์โมนนะคะ ให้ลด หนึ่งในห้าร้อยอย่าผสมเยอะ เดี๋ยวหัวผักกาดจะตายค่ะ แล้วก็ลดสามวันต่อครั้ง การผสมหนึ่งในห้าร้อยหมายถึงฮอร์โมนหรือน้ำหมักชีวภาพหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำห้าร้อยส่วนนะคะ ครบ สี่สิบห้า วันเรามาถอน หัวผักกาดดูกันว่าหัวใหญ่ไหม หัวเล็กๆเองเนื่องจากปลูกถี่นะคะ หัวเท่า นิ้วโป้งค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปแกงจืด ก็ใส่ทั้งใบ ใส่ทั้งหัว นำไปปรุงอาหารนะคะ หรือว่านำไปแกงส้มก็ได้ แกงส้มได้ทั้งใบทั้งหัวค่ะ หัวผักกาดหรือว่าหัวไชโป๊ สำหรับคนญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าคนเกาหลี เขาจะใช้ใบหัวไชโป๊ประกอบอาหารไปหุงใส่ข้าว ญี่ปุ่นก็ประเทศญี่ปุ่นก็นำใบหัวไชโป๊ไปหุงใส่ข้าว คนเกาหลี ก็นำใบหัวไชโป๊ไปตากแห้ง แล้วก็เก็บไว้กินตลอดทั้งปี ในเมื่อนำมาปรุงอาหารก็นำใบที่ตากแห้งมาแช่น้ำ แล้วมาปรุงอาหาร นำมาผัด นำมาต้มจับฉ่าย นำมาหุงใส่ข้าว ที่ประเทศเกาหลีเขาทำแบบนี้ เวลาจะทำอาหารประกอบอาหารแม่มะลิซ้อนก็ค่อยมาถอน ในแต่ละครั้งแล้วก็จะเหลือไว้ ถ้าเหลือไว้ระยะห่างก็จะเพิ่มขึ้น เผื่อหัวไชโป๊หรือว่าผักกาดหัวหัวจะใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะรดน้ำแล้วเวลาจะกินก็ค่อยมาถอนไปแกงจืดแกงส้มไปต้มจับฉ่าย วันนี้แม่มะลิซ้อนมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักกาดหัวหรือว่าหัวไชโป๊ แล้วก็มาบอกว่าหัวไชโป๊เนี่ย ทำอาหารอะไรกินได้บ้าง กินได้ทั้งหัว กินได้ทั้งใบ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ หากชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ